เจ็ดเรื่องเกี่ยวกับพลอย เฌอมาลย์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่เจ็ดพลอยมีพี่สาวเป็นนักแสดง พลอยมีพี่สาวชื่อดารันบุญยศักดิ์ทั้งคู่เคยร่วมงานกันในละครเงาราหูตอนที่พลอยเพิ่งเข้าวงการใหม่ๆ อันดับที่หกภาพลักษณ์ที่แตกต่างจากความเป็นจริง แม้จะมีภาพลักษณ์ที่ดูแรงและเซ็กซี่ในบทบาทการแสดงแต่ในชีวิตจริงพลอยเป็นคนอัธยาศัยดีเป็นกันเองและมีความทุ่มเทในการทำงานซึ่งทำให้เพื่อนร่วมงานต่างประทับใจในตัวเธอ อันดับที่ห้าพลอยชอบชีวิต active ทั้ง wake surf ดำน้ำกิจกรรมกลางแจ้งคือพลังบวกของเธอแบบสุดๆอันดับที่สี่คุณยายของพลอยอายุยืนถึงเก้าสิบปีและเคยกล่าวอย่างขี้เล่นว่าเธอเกิดมาร่วมสามรัชกาลความผูกพันของเธอกับยายน่ารักมาก อันดับที่สามเคยเผชิญกับโรคซึมเศร้า แต่พลอยเลือกสู้และดูแลตัวเองจนกลับมายืนได้อย่างเข้มแข็งเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนเลยอันดับที่สองเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุสิบสองปีพลอยเริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิงตั้งแต่อายุเพียงสิบสองปีโดยเริ่มจากการถ่ายแบบและแสดงมิวสิกวิดีโอก่อนจะได้รับบทบาทในละครเรื่องดงผู้ดี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการแสดงของเธอ และอันดับที่หนึ่งชื่อจริงที่ไม่ค่อยมีใครรู้จัก แม้จะเป็นที่รู้จักในชื่อพลอย เฌอมาลย์แต่ชื่อจริงของเธอคือไลลาบุญยศักดิ์ ซึ่งเป็นชื่อที่คุณแม่ตั้งให้ อย่างไรก็ตามเธอรู้สึกไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้และเลือกใช้เฌอมาลย์ในวงการบันเทิง และนี่คือ